อยู่กับรู้ตอนที่ 6 การฝึกฝนอย่างเข้มข้น พระอาจารย์กล่าวถึงประสบการณ์การปฏิบัติของท่านว่าต้องฟาดฟันกับความคิดทุกวันแทบจะบ้าตายในช่วงที่ปฏิบัติแต่ท่านก็ไม่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติ เพราะมันเป็นการรู้ที่อยู่ตลอดเวลาท่านฟันอยู่กับความคิดตลอดเหมือนเป็นการต่อสู้กันตายทุกวันในสมัยนั้น พระอาจารย์ตั้งใจทำอย่างนี้ทุกวันจนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติตัวมันเป็นเองได้มันเป็นของมันเองเลยมันฆ่ากันทุกวันจนเป็นการหมดสิ้นความสงสัยพระอาจารย์เห็นความละเอียดของมันจนสามารถมาสอนพวกเราในแบบที่ไม่เหมือนครูบาอาจารย์อื่นๆบนโลกใบนี้เพราะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากท่านอยู่กับมันเลยในเรื่องนี้ ความถ่อมตนของพระอาจารย์ พระอาจารย์ไม่ได้พูดว่าท่านไม่แพ้ใครไม่ได้หมายความว่าท่านเก่งท่านบอกว่าที่พูดเช่นนั้นเป็นการพูดไปเรื่อยเปื่อยท่านไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นอะไรพิเศษแค่อยากให้พวกเราได้บรรลุธรรมแบบง่ายๆอยากให้พวกเราได้เข้าใจว่าการบรรลุธรรมนั้นไม่ยากหรอกมันไม่ยาก จริงๆแล้วพระอาจารย์บอกว่ามันโคตรง่ายมันไม่มีอะไรหรอกแต่หลังจากบรรลุธรรมแล้วเราจะต้องเข้าใจมันจริงๆสภาวะของการบรรลุธรรม บางคนมีสภาวะชัดเจนมาก สภาวะที่เอาไม่อยู่เลยสู้ๆน้ำตาแตกโล่งไปหมดเลยหรือสว่างไสวซึ่งก็เป็นสภาวะที่ดีแต่สุดท้ายมันจะกลับมาที่คำถามเราต้องทำอย่างไรต่อ มันใช่หรือไม่ใช่เอ๊ะหรือว่ามันยังไม่ใช่ทำไมมันยังคิดเรื่องนี้อยู่แล้วมันต้องไม่คิดไม่ใช่หรือทำไมมันยังคิดนี่คือการยังเล่นกับความคิดอยู่เพราะความที่เรียกว่ายังไม่รู้รอบยังมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเศษกิเลสแห่งสมมติหรือเรียกว่ายังติดข้องในสมมติ ความสำคัญของการศึกษาธรรมอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจึงยังคงต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ต้องฟังเทปต่อครูบาอาจารย์ของพวกเราก็คือเทป สงสัยให้ฟังเทป สงสัยอยากได้คำตอบให้ฟังเทป อยากเข้าใจอย่างไม่รู้ธรรมให้ฟังเทป อยากรู้ว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องอะไรให้ฟังเทป อยากพ้นทุกข์ให้ฟังเทป เพราะฉะนั้นเทปคือทุกอย่างเป็นครูของพวกเราให้พวกเราน้อมความรู้นั้นลงสู่ใจใช้ใจฟังบ่อยๆมันจะเกิดความเข้าใจทุกแง่มุม ความซาบซึ้งในธรรม ยิ่งเราฟังมันยิ่งซึ้งยิ่งฟังยิ่งซึ้งยิ่งซึ้งจนบางทีเราร้องให้อีกรอบร้องให้อีก3รอบ5รอบเพราะคำพูดบางคำมันจะไปโดนใจจนรู้สึกว่าแต่ก่อนไม่คิดว่าคำพูดแบบนี้มันจะซึ้งขนาดนั้นทำไมเดี๋ยวนี้มันซึ้งจัง หลังจากที่บรรลุธรรมแล้วมันจะซึ้งกับคำพูดบางคำมาก มันจะซึ้งแบบทะลุลงไปตามภูมิปัญญาของจิตแล้วจิตเราจะมีปัญญาสูงขึ้นไปอีก การเติมปัญญาหลังบรรลุธรรม ปัญญาที่สูงขึ้นไปอย่างนี้มันไม่ใช่ปัญญาของการบรรลุธรรมมันเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นหลังจากบรรลุธรรมไปแล้วแต่ต้องเติมปัญญาให้มันสูงขึ้นไปอีกเพื่อจะได้อธิบายให้ผู้อื่นได้เพื่อจะได้สอนผู้อื่นได้ต่อไป การปฏิบัติธรรมหลังจากที่บรรลุธรรมแล้วประโยชน์คือต้องเติมปัญญาต่อเพื่อจะได้แนะนำคนที่เรารักให้เขาได้เข้าใจ แต่พวกเราผู้บรรลุธรรมไม่ใช่ว่าจะสอนใครได้ง่ายๆ การจะสอนให้คนหนึ่งคนบรรลุธรรมให้คนหนึ่งคนเข้าใจนั้นยากมาก เพราะเราจะต้องมีปัญญาเลิศลอยทางด้านการถ่ายทอดธรรมคือต้องรู้ทุกแง่มุมของความคิดเลย แบบอย่างของพระพุทธเจ้า นี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้ถ่ายทอดสอนพระภิกษุทุกวันทรงสอนพระภิกษุที่บรรลุธรรมนั่นแหละ เพราะในยุคนั้นผู้ที่เข้ามาในสำนักพระพุทธเจ้าล้วนแต่บรรลุธรรมทั้งสิ้น พวกเขาบรรลุธรรมแล้ว จึงค่อยเข้ามาไม่ใช่ว่ายังไม่บรรลุธรรมแล้วเข้ามาบวช ในยุคนั้นต้องบรรลุธรรมก่อนบรรลุธรรมแล้วค่อยบวชต้องไปหาบาตรมาไปหาผ้ามาให้ได้ก่อนย้อมผ้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยบวชเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนทุกวันนี้ที่มีบาตรมีทุกอย่างพร้อมกันแล้วก็บวชเลย